เรมีรักพี่น้อยหนังหน่อยแน่เท่าไหนครับผม
ถ้าหนังจุ้มจิ๋วค่ะ
มันเล็กไป
ความรักที่น้องเรมีมีให้พี่ๆเนี่ยมันมากกว่าแหนมตุ้มจิ๋วแน่นอนครับทุกคนพาน้องเรมีดูแลรักษาพี่หนังกับพี่แน่ถามจริงรักพี่ๆเท่าไหนครับ
บิ๊กครับ
นอกจากความรักที่มีให้พี่ๆแล้วลูกยังต้องดูแลรักษาพี่ๆให้เป็นด้วยนะเลยให้น้องเรมีรับบทเป็นคุณหมอตัวน้อยช่วยหม่าม้าทำความสะอาดเช็ดตัวล้างเท้าให้พี่น้อยหนังกันหน่อยแน่ตอนนี้น้องเช็ดตัวพี่เสร็จแล้วกำลังล้างเท้าให้พี่น้อยหนังอยู่เสร็จแล้วก็ให้น้องมาแปรงฟันให้พี่อันนี้บอกเลยว่าพี่ๆชอบมาก
ไม่ได้ชอบแปรงนะชอบกินยาสีฟัน
เห็นยาสีฟันเหมือนเห็นขนมเน้นกินไม่เน้นแปรงฟันสะอาดแล้วฝากกดหัวใจให้น้อยหนังด้วยนะครับนี่คือน้องกำลังแปรงขนให้พี่อยู่นะครับ
ให้แปรงนะไม่ใช่ขาด
อันนี้น้องเรมียังทำไม่ค่อยเป็นนะเลยให้หม่าม้าสอนจริงๆแล้วตั้งใจจะแปรงขนให้หน่อยแน่เวลาที่น้อยหนังเห็นหน่อยแน่แปรงขนเนี่ยเขาก็อยากจะแปรงด้วยนะครับก็เลยจัดให้แล้วที่แปลกมากคือเวลาแปรงขนเนี่ยจะคึกแบบนี้
ยาวไปเลยอุ้ยอ้วนขอโทษนะน้อยหนังไม่ได้ตั้งใจ
เสร็จแล้วให้คุณหมอตรวจเช็คร่างกายสักหน่อยและที่จะขาดไม่ได้เลยในการดูแลพี่ๆคือป้องกันเห็บหมัดบ้านเราให้เด็กๆทานซุปเปอร์ทริโอเป็นโปรแกรมป้องกันสุนัขจากปรสิตตัวร้ายยิ่งบ้านเราเลี้ยงเด็กๆแบบระบบปิดด้วยต้องระวังมากๆเลยนะครับทั้งเห็บหมัดพยาธิทางเดินอาหารพยาธิหนอนหัวใจที่คนอาจจะติดจากสุนัขได้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงแล้วบ้านเราเนี่ยชอบทำกิจกรรมนอกบ้านมากเลยเข้าโปรแกรมซุปเปอร์ทริโอไปเลยนอกจากความรักที่มีให้น้องหมาแล้วยังต้องหมั่นดูแลรักษาเขาด้วยเขาจะได้อยู่กับเราไปนานๆ